สิบ อาการเตือนสำคัญของโรคเบาหวานถ้าไม่อยากเป็นต้องรู้เรื่องนี้ วันนี้ สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากเพจ Healthy Fish by พี่ปลา ช่อง YouTube Healthy Fish เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์จะมานำเสนอในเรื่องของที่คนเป็นกันเยอะมาก โดยเฉพาะวัยที่อายุน้อยๆคนก็ยังเป็นกันเยอะ เบาหวาน เบาหวานและเบาหวาน หลังจากฟังคลิปนี้จบเราจะทราบเลยว่าอาการเตือนที่เป็นสัญญาณที่สำคัญว่าเรากำลังเป็นโรคเบาหวานนั้น เป็นอย่างไรบ้าง อย่าลืม เรามาฟังกันเลย โรคเบาหวานเป็นภาวะที่พี่ปลาบอกเลยว่าในกระแสเลือดของเรามีระดับน้ำตาลสูงกว่าปกติ สาเหตุอันเนื่องมาจากการขาดฮอร์โมนอินซูลิน แล้วความสำคัญของอินซูลินต่อร่างกายเราล่ะ บอกเลยว่าโรคเบาหวานกับอินซูลินนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อินซูลิน สร้างและหลั่งออกมาจากเบต้าเซลล์ของตับอ่อน มีหน้าที่พาน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่เนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อเผาผลาญและเป็นพลังงานที่สำคัญต่อการดำเนินชีวิต เรียกว่าหากร่างกายขาดอินซูลิน หรืออินซูลินนั้นออกฤทธิ์ได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ ร่างกายก็จะใช้การไม่ได้ เป็นเหตุให้ระดับน้ำตาลในเลือดมีเพิ่มสูงขึ้น จนเป็นโรคเบาหวาน ซึ่งนอกจากจะมีความผิดปกติในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตแล้ว ก็ยังมีความผิดปกติในด้านอื่นๆด้วย เช่น มีการสลายตัวของสารไขมันและโปรตีนร่วมด้วย คำถามสำคัญที่ถามพี่ปลามาตลอด โรคเบาหวานเกิดอย่างไร ดูมันเป็นเรื่องง่าย แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะสามารถดูแลตัวเองได้ดี โรคเบาหวานเกิดได้อย่างไร โดยปกติแล้วการเกิดโรคเบาหวานนั้นจะมีความสัมพันธ์กับฮอร์โมนที่ถูกสร้างมาจากตับอ่อน คือฮอร์โมนอินซูลิน โดยที่ฮอร์โมนตัวนี้จะเป็นตัวนำน้ำตาลกลูโคสจากเลือดเข้าไปสู่เซลล์ต่างๆ ภายในอวัยวะทั่วร่างกาย เช่นสมองตับไตหัวใจ เพื่อให้เซลล์นั้นนำกลูโคสไปใช้เป็นพลังงานในการทำงาน แต่หากกระบวนการสร้างฮอร์โมนอินซูลินเกิดมีความผิดปกติขึ้นมา เอ้า สร้างอินซูลินได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น หรือเกิดความผิดปกติบางอย่าง ที่ทำให้เซลล์ไม่สามารถนำกลูโคสไปใช้ได้ และถึงแม้ว่าจะสร้างฮอร์โมนได้ในระดับปกติ หรือที่เรียกกันว่าเซลล์ดื้อต่ออินซูลิน เมื่อความผิดปกติทั้งสองอย่างเกิดขึ้นก็จะทำให้น้ำตาลคั่งในเลือดในจำนวนที่มาก ทำให้เกิดความผิดปกตินั่นคือลุกลามจนกลายเป็นโรคเบาหวานในที่สุด และที่สำคัญมากๆ สิบ อาการเตือนที่จะบอกว่าเรากำลังเป็นโรคเบาหวานมีอะไรบ้าง แล้วถ้าเรารู้แล้วเราจะได้ดูแลตัวเองได้ถูก และที่สำคัญต้องไปตรวจ หรือไปเช็คว่าอาการต่างๆเหล่านี้เรากำลังเป็นอยู่เข้าข่ายเรียกว่าเป็นโรคเบาหวานหรือไม่อาการดังกล่าวมีอะไรบ้าง หนึ่ง อ่อนเพลียง่ายทั้งๆที่พักผ่อนเพียงพอแล้วก็ไม่ได้เจ็บป่วย สอง ผอมลงผอมลงยังไม่ทราบสาเหตุ สาม ปัสสาวะบ่อยผิดปกติ สี่ หิวน้ำมากกว่าปกติ เพราะร่างกายเราสูญเสียน้ำจากการปัสสาวะบ่อย ห้า ตาพร่ามัวลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ หก ปวดขาปวดเข่า เจ็ด ผิวหนังแห้งและมีอาการคัน อาจจะคันตามตัวหรือคันบริเวณปากช่องคลอด แปด เป็นฝีตามตัวบ่อยๆ เก้า อารมณ์แปรปรวนโมโหง่าย โอ้โหหงุดหงิดง่าย สิบ แผลหายช้าไม่แห้งสนิทหรือขึ้นสะเก็ดเสียทีเดียว อันนี้เป็นสิบอาการเตือนสำคัญ ซึ่งพี่ปราณเน้นและย้ำเดี๋ยวจะมีย้ำให้ตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งว่ามีอาการอะไรบ้าง อย่าลืมเช็คตัวเอง เพราะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญและที่สำคัญมากๆมากๆคือ ถ้ามีประวัติในครอบครัวหรือเป็นกรรมพันธุ์ โอกาสเรียกว่าความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานมันจะมีมากขึ้น และที่สำคัญเรามาดูหัวข้อต่อไปเลยว่าใครใครและใครที่จะเสี่ยงเป็นเบาหวานบ้างมาฟังความพี่ปลาก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าโรคเบาหวานเป็นโรคที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ ฉะนั้นใครที่มีญาติสายตรงเช่นพ่อแม่พี่น้อง หรือมีคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานมากขึ้น ที่สำคัญพี่ปลาอยากจะบอกเลยหากมีทั้งพ่อและแม่เป็นโรคเบาหวาน รุ่นลูกก็จะมีความเสี่ยงถึงร้อยละห้า ที่สำคัญก็คือการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแล้วพฤติกรรมที่เราทำอยู่ทุกวันสำคัญมากบางคนทานแต่ของหวานบางคนนี่นั่งอยู่ตรงคอมพิวเตอร์แล้วก็กินแต่ของหวานกินน้ำหวานกินของทอดกินของมันกินแป้งกินน้ำตาลแน่นอนโอกาสหรือความเสี่ยงที่เราจะเป็นเบาหวานนี่สูงมากและปัจจัยใดบ้างล่ะที่ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคเบาหวานนั้นมีอยู่หลายข้อส่วนหนึ่งพี่ปลาก็บอกแล้วว่ามาจากปัจจัยของเรื่องพันธุกรรมที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นจะมาถึงเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันที่เราอาจจะไม่ทันได้ให้ความสำคัญหรือเราดูว่ามีปัจจัยอะไรบ้างเรื่องของพันธุกรรมอย่างที่บอกไปในตอนแรกแล้วว่าคนที่มีครอบครัวสายตรงไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องท้องเดียวกันป่วยเป็นโรคเบาหวานเราเป็นรุ่นต่อมาก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็น นอกจากนี้เราดูเลยคนที่อ้วน และมีน้ำหนักเกิน เรียกว่าคนที่อ้วนมีน้ำหนักโตเกินจะทำให้เซลล์ของเขาดื้อต่ออินซูลินโอกาสที่จะเกิดเป็นเบาหวานก็ต้องมีมากและมากกว่าคนอื่นแน่นอนไม่ออกกำลังกายโอ้โหหรือกลุ่มคนที่ออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากว่าการออกกำลังกายนั้นจะช่วยทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้อีกทั้งยังช่วยให้เซลล์ต่างๆไวต่อการนำน้ำตาลไปใช้ รวมถึงยังช่วยในเรื่องของการเผาผลาญน้ำตาลในเลือดได้ดีอีกด้วย เรื่องของเชื้อชาติทั้งนี้พบว่าคนในบางเชื้อชาติเป็นเบาหวานสูงกว่าคนในเชื้อชาติอื่นๆเช่นในคนเอเชียและคนผิวดำมีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคเบาหวานได้มากกว่าชาติอื่นๆเรื่องของอายุยิ่งอายุมากขึ้นโอกาสที่จะเป็นเบาหวานก็มีมากขึ้นเป็นเงาตามตัวอาจมาจากผลกระทบจากระบบการทำงานของเซลล์ตับอ่อนเสื่อมถอยหรือขาดการออกกำลังกาย การที่มีไขมันในเลือดสูงมีความดันโลหิตสูง แน่นอนในภาวะโรคเบาหวานถ้าเราควบคุมหรือดูแลไม่ดีสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็คือภาวะแทรกซ้อนโอ้โหและภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานมีอะไรบ้างอย่างไรบ้างพี่ปรามีคำตอบโรคแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคเบาหวานโรคเบาหวานนั้นถือได้ว่าเป็นโรคเรื้อรังที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงผนังหลอดเลือดส่งผลให้หลอดเลือดของเราแข็งหรือตีบ บอกเลยหากหลอดเลือดในอวัยวะส่วนใดของร่างกายแข็งหรือตีบก็จะทำให้เกิดโรคที่อวัยวะนั้นๆดังจะเห็นได้ว่าโรคเบาหวานเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ทุกระบบ ได้แก่ระบบประสาทตาไต หัวใจและหลอดเลือด แล้วรวมทั้งผิวหนังและช่องปากต่างๆ คราวนี้เรามาดูเลย หากกล่าวถึงโดยภาพรวมของผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนั้น พี่ปลาบอกเลยแน่นอนที่เห็นชัดเจนเลย ปัสสาวะบ่อย น้ำหนักลดลง หิวบ่อย บางครั้งก็มีอาการอ่อนเพลีย เนื่องมาจากการที่มีน้ำตาลในเลือดสูง แล้วลองมาดูสิว่า โอ้โห สิ่งต่างๆเหล่านี้ ในคนทั่วไปที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ก่อนที่จะรับประทานอาหารเช้า ระดับน้ำตาลในเลือดเขาก็จะไม่สูง โดยหลังจากที่รับประทานอาหารเช้าเข้าไปแล้วประมาณ สอง ชั่วโมง ก็จะมีระดับน้ำตาลในเลือดไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่มีระดับน้ำตาลในเลือดไม่มาก อาจจะไม่แสดงการใดๆมาสำหรับการวินิจฉัยโรคเบาหวานก็ก็จะทำโดยการเจาะเลือด แล้วก็มีอาการที่เราจะพบบ่อยๆคือ คนปกติที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน มักจะไม่ลุกขึ้นมาปัสสาวะในช่วงเวลากลางดึก หรือปัสสาวะอย่างมากก็ไม่เกินหนึ่งครั้ง ซึ่งเมื่อมีระดับน้ำตาลในกระแสเลือดที่เกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลก็จะถูกขับออกมาทางปัสสาวะทำให้มีอาการปัสสาวะบ่อย และเกิดการสูญเสียน้ำ อีกทั้งยังอาจพบได้ว่าปัสสาวะของตนเนี่ยมีมดตอมสังเกตเลย หลายคนมาปรึกษาพี่ปลาว่าไปเข้าห้องน้ำแล้วพอออกมาอุ้ย ราดน้ำเรียบร้อยแล้วแต่สักพักหนึ่งมันมีกลิ่นใกล้ๆหอมๆมดจะไปตอมนั่นลักษณะของคนที่ เป็นเบาหวานต้องไปตรวจและรักษา ผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานมักจะหิวน้ำบ่อย อันเนื่องมาจากต้องมีการทดแทนน้ำที่ร่างกายขับออกมาทางปัสสาวะ มีอาการอ่อนเพลียน้ำหนักโตลดลง เนื่องจากร่างกายไม่สามารถใช้น้ำตาลที่มีอยู่ได้ จึงได้ย่อยสลายส่วนที่เป็นโปรตีนและไขมันออกมา นอกจากนี้คนไข้มักจะหิวบ่อยแล้วก็กินเก่งๆแต่ในทางตรงข้ามน้ำหนักโตกลับจะลดลงอย่างต่อเนื่อง เกิดเพราะร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ จึงมีการสลายพลังงานจากไขมันและโปรตีนจากกล้ามเนื้อแทน อาการอื่นที่อาจพบได้เช่น การติดเชื้อแผลหายช้า หรือมีอาการคันตามจุดต่างๆของร่างกาย แล้วก็เกิดอาการคันตามผิวหนัง มีการติดเชื้อราโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณช่องคลอดของผู้หญิง ส่วนสาเหตุอื่นๆที่ทำให้เกิดอาการคันอาจเกิดจากผิวที่แห้งจนเกินไป หรือมีการอักเสบของผิวหนัง การมองเห็นที่ไม่ชัดเจน สายตาพร่ามัวจนต้องเปลี่ยนแว่นบ่อยๆ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะมีการเปลี่ยนแปลงทางสายตา เช่น สายตาสั้น ต้อกระจก หรือมีน้ำตาลในเลือดสูง ในรายที่เกิดอาการชาตามส่วนต่างๆ ไม่มีความรู้สึก เจ็บตันแขนขา หย่อนสมรรถภาพทางเพศ อันเนื่องมาจากระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงนาน ส่งผลให้เส้นประสาทเกิดการเสื่อมสภาพ เป็นแผลที่เท้าง่าย เพราะไม่มีความรู้สึก บางรายอาจจะเกิดอาการอาเจียน สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พี่ปาพูดหมายถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานแล้ว อันนั้นเราต้องได้รับการรักษาและดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ควบคุมอาหารและออกกำลังกายที่สำคัญต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง วันนี้พี่ปลาจะย้ำเลย สิบ อาการเตือนสำคัญที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นโรคเบาหวานแล้วเราจะต้องรู้ไว้ อีกครั้งเดี๋ยวพี่ปลาย้ำให้ว่า สิบ ข้อนั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งอ่อนเพลียทั้งๆไม่ได้เจ็บป่วยเป็นโรคอะไรเลย สอง ผอมลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ สาม ปัสสาวะบ่อยผิดปกติ สี่ หิวน้ำมากกว่าปกติ เพราะร่างกายสูญเสียน้ำจากปัสสาวะบ่อย ห้า ตาพร่ามัวลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ หก ปวดขาปวดเข่า โอ้โหสำคัญ เจ็ด ผิวหนังแห้งคันและคันตามตัวหรือคันบริเวณปากช่องคลอด แปด เป็นฝีตามตัวบ่อยๆ เก้า อารมณ์แปรปรวนโมโหง่าย สิบ แผลหายช้า ไม่แห้งสนิทหรือเกิดขึ้นสะเก็ดทันที อันนี้เป็น สิบ อาการเตือนของโรคเบาหวานที่เมื่อเรารู้แล้วถึงตอนนี้ กลับมาถามตัวเราเองเลย เมื่อเรารู้อาการเหล่านี้แล้ว เรารู้แล้วว่าอาการเตือนมีอย่างไร กลับมาตรวจดูเช็คดูตัวเรา